ตอนนี้อู่ธวัชชัยการช่างมีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับ ถ้าคนไหนอยากเห็นคลิปรถใหม่ก่อนใครๆเนี่ยก่อนใน YouTube เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อได้รับการแจ้งเตือนโพสต์ใหม่ๆในแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ที่ช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวรถ Foton Commendo TX1625 นะครับนี่ อันนี้ผมอ้างอิงมาจากตัว นี่นะสติกเกอร์นะครับแต่ถ้ารุ่นจริงๆมันเนี่ย จะเป็น BJ1153 VKPHN RA นะครับ จากคันนี้เนาะ นี่ไอ้คันนี้คันที่แล้วที่เรารีวิวไป BJ1113 นะครับคันนี้ก็จะเป็น TX1625 นะครับนี่ น้องโฟตอนคันนี้เนาะซึ่ง คันนี้เขามาเลื่อนช่วงรถนะครับแต่รถสภาพค่อนข้างกลางเหมือนกันนะแต่เป็นรถใหม่นะ รถใหม่แต่สภาพแบบ ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมหนักคือ สนิมนะครับ นี่ก็พูดกันตามตรงนะครับนี่เห็นไหม คือน่าจะเป็นรถจอดค้างสต็อกไว้แหละนะครับแล้วจอดน่าจะจอดในที่โล่งแจ้งเนาะ นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่ข้างหน้านะครับข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ นะครับก็เขียนว่า Foton All Man นะครับ All Man นะถ้าที่ผมเคยเห็นคนคอมเมนต์ใน YouTube นะครับผมก็เขาเขียนว่า All Man เนาะ โลโก้โฟตอนนะครับกระจังหน้าเป็นพลาสติกสีดำนะครับนี่ ส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะถ้าเทียบกับรุ่น BJ ตัวที่แล้วที่ผมรีวิวเนี่ย มันจะเป็นสีขาวนะครับนี่ อันนี้จะเป็นสีเทานะครับ ไฟเลี้ยวเป็นสีส้มถูกอะอันนี้น่าจะเป็นไม่ใช่ไฟเลี้ยวนะน่าจะเป็น ไฟแบบ ไฟทับทิมหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่แบบหรือมีไว้ความเพื่อความสวยงามก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมลองสังเกตเนี่ย มันไม่มีหลอดไฟเลี้ยวเลยนะครับ เพราะว่าไฟเลี้ยวน่าจะอยู่ในนี้นะครับมีสีส้ม แล้วก็ไฟน่าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ หรือฮาโลเจนก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ค่อยแน่ใจนะครับ นี่ โอเคนะครับแล้วก็มีที่ปีนด้วยเนาะนะครับ กระจก ตอนนี้กระจกค่อนข้างเยอะนะเห็นไหม1 2 3 4นะครับ4กระจกมีอยู่4จุดเลยอ่ะของคันนี้ <laughs> นะครับ นี่ ด้านข้างก็เป็นอย่างนี้นะครับส่วนคันนี้ ล้อกระทะนะครับก็จะมีตัวปิดมาให้ด้วยปิดแล้วก็เป็นโลโก้โฟตอนนะครับนี่ น็อตล้อเป็นแบบ10ตัวนะครับเจ้าคันนี้ นะครับนี่ TX 1625นะครับ รถก็สภาพอย่างนี้ นี่นะครับมองข้างหลังหัวเก๋งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องยนต์มาดูสเปคเครื่องยนต์คันนี้ก็จะคันนี้ดีกว่านะครับ คันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์คัมมินนะคัมมิน ISD E 24530นะครับนี่ ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ 6,700 ซีซีเป็นเครื่องยนต์6สูบ4จังหวะนะครับเจ้าคันนี้ นะครับแล้วก็คันนี้แรงม้าอยู่ที่245แรงม้าที่ 2,500 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุด925 นิวตันเมตรนะคันนี้ นี่นะครับเจ้าสเปคของเครื่องยนต์คันนี้นะครับแล้วคันนี้ใช้เกียร์ Fast รุ่น 8JS 105 TA นะครับเป็นเกียร์ 8 สปีดนะครับผมนี่สเปคคันนี้ค่อนข้างจะเต็มนิดนึงเพราะว่าคันนี้ผม มีโบชัวร์แล้วครับ <laughs> เลยก็สเปคค่อนข้างจัดเต็มนิดนึงเนาะ ส่วนถังน้ำมันเป็นถังน้ำมัน200 ลิตรนะครับนี่ นะครับแล้วก็ นี่นะครับดูข้างหลังเห็นไหมสภาพมันจะ ค่อนข้างกลางนิดนึงเพราะมันเป็นน่าจะเป็นรถค้างสต็อกที่จอดนานเหมือนกันนะครับคันนี้ผมไม่รู้ว่าปีอะไรนะแต่น่าจะเป็นปี 2018 ไม่ก็ 17 นะครับเจ้าคันนี้ นี่ เห็นไหมสีแดงอะมันลอกแล้วอะถ้ารถใหม่จะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ นี่มียางอะไหล่ด้วยนะ ฝาปิดแบตเตอรี่ตามหลักต้องมีนะแต่ทำไมอันนี้คันนี้ไม่มีไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าไอตัวผมมันมีไอคันนี้มีนะครับแต่คันนี้ไม่มี ไม่รู้ไปไหนเหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับแล้วก็คันนี้ระบบเบรกเป็นระบบเบรกลมดันล้วน2วงจรอิสระนะครับหรือ Full Air Brake Duo สักอย่างอะ <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับเจ้า น้องโฟตอนคันนี้ นี่นะถ้าเรามาเทียบกับตัวรุ่นเล็กนะครับอันนี้เป็น6ล้อเล็กนะอันนี้เป็น6ล้อขนาดกลางแล้วนะครับเจ้าคันนี้ สังเกตไอ้คันข้างๆนี่10ล้อนะ ดูสังเกตความกว้างนี่ค่อนข้างใกล้เคียงพอสมควรเหมือนกันนะกับ10ล้อนะครับของคันนี้เพราะว่าคันนี้ก็เป็น6ล้อขนาดกลางแล้วแหละหรือขนาดใหญ่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไอ้นี่ถ้า6ล้อกลางมันนี่ถ้า6ล้อใหญ่นะถ้าจำไม่ผิดเพราะมันจะมีรุ่นเล็กกว่านี้อีกนะครับ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่ผมขอคาดการณ์ว่าคันนี้เป็นปี 2017 เนี่ยเพราะว่า ไอ้สติกเกอร์อันนี้ผม มันมีหมายเลขแชสซีรถด้วยแต่ผมไม่ให้ดูนะครับ เนี่ย ตรงนี้อ่ะมันสติกเกอร์นะครับมันจะเขียน20 19แล้วอันเนี้ยตรงปีหาเข้าว่าจะเป็น18 17นะครับ นี่การคาดการณ์ของผมนะเพราะว่าคันของผมเนี่ย ไอ้คันนี้เนี่ย มันจะเป็นปี20นะครับ เนาะ โอเคเดี๋ยว ดูภายในกันเลยดีกว่านะครับ โอ้กระจก ก็อยู่ใกล้กันซะเหลือเกินนะจอดเลย โอเค นะครับ เอ้ยลืมบอกไปคันนี้ลืมตัดมาตรงนี้ก่อน มีไฟ นะครับมีไฟด้วย นี่แต่สนิมเยอะสนิมข้างนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ สนิมค่อนข้าง เยอะเหมือนกันนะครับฝั่งนี้เนาะ นี่นะครับ เรามาดูภายในกันภายในก็ เหมือนคันนั้นเลย <laughs> เหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับก็จะมีพวงมาลัยมีโลโก้โฟตอนคันนี้ยังไม่มีแอร์แบ็กนะครับแต่ผมก็ไม่พูดอะไรมากเพราะว่า คันนี้มันออกมานานแล้วนะครับ <laughs> มันมีโฉมใหม่ออกมาแล้วถ้าผมมีโอกาสได้รีวิวตัว ใหม่เนี่ยก็ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูด้วยนะครับแต่ไม่รู้ตัวใหม่มีแอร์แบ็กหรือเปล่านะแต่ถ้ามีนี่ก็คือดีนะเพราะว่ารถ ในอู่เนี่ยที่เห็นตอนนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยตอนเนี้ยที่อยู่ในโซนนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยที่ทุกผู้ชมเห็นเนี่ยทุกคันมีแอร์แบ็กหมดแล้วนะครับ <laughs> เนี่ยไม่ว่าจะอีซูซุฮีโน่มีหมดแล้วโฟตอนไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ แอร์แบ็กอย่างน้อยถ้ามันมีเนี่ยมันก็ช่วยให้คนขับแบบปลอดภัยขึ้นเวลารถเกิดอุบัติเหตุนะครับ นี่เนาะ นี่เรือนไมล์นะครับเป็นอย่างนี้ นี่มี ขับเครื่องกี่กิโลเมตรชั่วโมงด้วยนะครับ นี่แล้วนี้จะเป็นก้านไฟเลี้ยวนะครับผม ไฟติดอยู่เนี่ยนะครับเป็นไฟเปิดปิดประตูไม่สนิทนะครับ <laughs> นี่ นะครับเกียร์เป็นเกียร์8 speed นะครับตามที่ผมพูดไป นะเป็นเกียร์ fast นะครับนี่ เบรกมือ นะครับอันนี้ก็จะเป็น วิทยุของทางโฟตอนเขานะครับไม่มีช่องใส่ CD นะ หรือมีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่แล้วก็มี USB นะครับตรงนี้ ที่ปรับเปิดปิดแอร์ปรับน้ำยาแอร์ปรับให้แอร์ออกตรงไหนนะครับ นี่มีที่เปิดแบบ ABS ปรับไฟระดับเท่าไหร่เปิดไฟตัดหมอก Eco Drag อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นหนังสือผู้คู่มือของตัวรถคันนี้นะ แต่เนี่ย ต้านมือเหมือนกันนะไอเนี่ยนะครับไอปกหนังสือเนี่ยเนาะ ผ้าม่านเป็นสีน้ำเงินนะครับ มีแถมผ้าม่านติดให้ในรถด้วยนะครับนี่ มีไฟ ไม่มีกระจกมองหลังนะเนี่ยนะครับเหมือนคันนู้นเลย <laughs> นะครับ นี่นะครับฝั่งคนนั่งก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่ส่วนฝั่งคนขับเนี่ยคนขับก็จะมีอย่างนี้เหมือนกันนะถ้าเห็นนะครับนี่ฝั่งคนขับก็มีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ถ้าคนไหนนะครับสนใจอยากต่อรถบรรทุกไม่ว่าจะเป็น dump ไม่ dump เทรลเลอร์หรือพื้นเรียบนะครับก็ติดต่อเบอร์พ่อผมได้ตอนจบคลิปหรือเอารถเก่ามาเพิ่มคาน และ หรือจะเอามา renovate ก็ทำได้เหมือนกันนะครับหรือติดต่อมาได้ทั้ง2ช่องทางเลยคือเบอร์พ่อผมแล้วก็ เพจหจก.อู่ธวัชชัยการช่าง1997นะครับในเพจก็จะมีคนคอยตอบอยู่นะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับไปและบ๊ายบาย see you again next time ถ้าครั้งนี้ข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับไปและบ๊ายบาย